ดีปีศอก ดี สามดี เจ็ด แปด15 ทีนะเก้า 10 หลังเยอะสอง แอนตูดด้วยครับสาม สี่ ห้าดีไปเรื่อยๆ หก เจ็ด แปดลงมา ห้าลงมา10ขึ้น เจ็ด หลังไม่แอนเยอะ เยี่ยม 1 2 4 5 6ไปอีก เก้า 10 11